คนเฮาน่ะบ่ อันใดที่เจ้าของหาด้วยน้ำพักน้ำแรงเจ้าของน่ะ แม้นมันสิน้อย แม้นมันสิหลังน้อย แม้นมันสิบ่ส่ำเพิ่น ก็จงภูมิใจ เพราะว่านั่นคือน้ำพักน้ำแรงของเฮา บ่ได้ไปเบียด บ่ได้ไปอาศัยไผอยู่ ให้มันเป็นภาระของเขานะ ข้อยสิบอกลูกข้อยเสมอเลยว่า แม่บ่มีหยังให้เด้อ มูลมังสังขยาข้อยก็บ่มี มรดกหยังข้อยก็บ่มี เพราะว่าเกิดมาแต่โตนะ เฮามันจน เฮามันทุกข์ ใหญ่มา คันฮู้จักทำงานทำการ อยากได้หยังซื้อเอา อยากได้หยังหาเอาเองนะคะ แม้นมันสิบ่มีส่ำเขาเจ้า แต่นั่นก็จงภูมิใจว่า มันเป็นของเฮา เฮาหามาด้วยความภูมิใจนะ แม่นสิซื้อบ้านคือกัน แม่นสิซื้ออิหยังคือกัน บ้านหลังน้อยๆ บ่จำเป็นต้องหรูหรา บ่จำเป็นต้องหลังใหญ่ แต่ว่าเฮาก็นอนได้เต็มตื่น เพราะมันเป็นบ้านของเฮา เฮาเฮ็ดหยังก็ได้ บ่มีผู้ใดว่า เพราะมันเป็นบ้านของเรา มันเป็นที่ของเรา จงภูมิใจในตรงนั้น กับการที่เฮาสิต้องไปอาศัยผู้อื่นอยู่ ไปนอนอยู่เฮือนผู้อื่น แต่มันบ่แม่นของเฮา เฮ็ดหยังก็เกรงใจคนอื่นเขา สิเฮ็ดหยังก็ซ่าง ต้องเกรงใจเจ้าของบ้าน แต่คันเฮามีของเจ้าของ แม่นสิบ้านหลังน้อยเท่าฝ่ามือ หรือหลังน้อยเท่าหลังอีกะปู หลังเต่า มันก็คือของของเฮา อยากนอนตื่นสวยเพลงายก็ได้ อยากเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เพราะมันเป็นของของเรา ที่เราหามาด้วยความภาคภูมิใจนะคะ นั่นล่ะ พ่อแม่ทุกคนแหละนะคะ แต่บ่รู้ล่ะว่าสิสอนลูกมาจั่งใด ข้อยบ่รู้จัก แต่สำหรับข้อยนี่ ข้อยสิบอกว่า การที่เฮานั่นหาด้วยตัวของเฮาเอง แยกออกมา พยายามสร้างฐานเจ้าของเอาไว้รองรับ รองรับหยัง รองรับตัวเฮาเองกับคนที่เขาสิมาใช้ชีวิตนำเฮาพร้อมนะคะ บางเทื่อการที่อยู่กับแม่ของแต่ละฝ่ายของแต่ละคนน่ะ ผัวเมียเขา เมียเขาหรือผัวเขาอาจสิเข้านำพ่อกับแม่บ่ได้นะคะ มันเป็นกันทุกบ้านแหละนะคะ เกิดลูกใภ้เข้ากันกับย่าบ่ได้ ก็ให้เขาไปอยู่ของเขา เกิดลูกเขยอยู่นำแม่เฒ่าพ่อเฒ่าแล้วก็ให้เขาไปอยู่เฮือนของเขา เขาก็สิได้สบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะ อันนี้คือความคิดของข้อย ข้อยสิบอกลูกเลยว่า หาด้วยตัวของเจ้าของ มีห้องหม่องเจ้าของ ให้เจ้าของได้อยู่แบบกินอิ่มนอนหลับ อยากเฮ็ดหยังเฮาก็บ่ต้องไปย้านคนมาว่าให้ นี่แหละค่ะ คือการที่เฮาให้อิสระกับลูก ให้เขาตัดสินใจเอง ให้เขามีที่ของเขา พื้นที่ของเขา เฮาบ่ต้องไปยุ่งไปยาก เพราะเขาอีกหน่อยก็ต้องแยกครอบครัวไป ไปสร้างครอบครัวใหม่นะคะ ข้อยสิสอนลูกตลอดเลยว่า ไม่มีอะไรจะมีความสุขเท่านอนอยู่ที่ที่ของตัวเอง บ้านของเจ้าของ บ่มีผู้ใดมีสิทธิ์มาก้าวก่าย หรือไม่จำเป็นต้องไปอยู่ภายใต้อานัตของใครนะคะ อันนี้ก็คือในความคิดของเฮาผู้เป็นแม่นะคะ ผู้ใดสิคิดจั่งใดข้อยบ่รู้ดอก แต่ข้อยสิสอนลูกจั่งซี้ว่า จงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมี จงยินดีกับสิ่งที่ตัวเองนั้นหาได้ ไม่ได้อยู่ไปเบียดเบียนใครก็พอนะ มีเท่าที่นี้ก็พอใจแหละนะ นั่นแหละค่ะ เฮาต้องให้อิสระกับลูก เพราะสักวันหนึ่งเขาก็ต้องออกจากอกเราไปอยู่ดีนะคะ มันสิบ่ได้ต้องมาผิดใจเทิงคู่ของเขาเทิงนี่ มันต้องอยู่นำกัน ให้เขาแยก ให้หาอยู่ของเขาเอง สร้างของเขาเอง แล้วค่อยกลับมาดูแลพ่อกับแม่ เมื่อไหร่ที่เขามีพร้อมนะคะ เราก็จะยินดีไปกับเขาด้วย เอาแม่นบ่ซั่นนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า